ฮัลโหลฮาวาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฮาวายมีโอกาสได้ขึ้นมาบนภูเขานะคะ ก็อยากจะมาถ่ายภาพมุมสูงค่ะ แต่ว่าฮาวายลืมไปนะคะ ว่าตรงนี้นะมันไม่ค่อยเห็นวิวมากมาย และลมมันก็แรงด้วยนะคะ วันนี้ฮาวายก็พามาตรงนี้ แล้วก็พามาอีก2ที่ค่ะ รับรองประทับใจแน่นอนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ
ลมแรงมากวันนี้ฮาวายอยู่บนเขาสูงมากเลยนะคะ แล้วก็ลมแรง ก็จะให้เห็นถึงความงามว่าบนภูเขาที่ฮาวายพยายามบอกนะว่า เฮ้ย ตอนนี้เป็นเวลาเกือบทุ่มนึงแล้ว
ตอนแรกนะคะตั้งใจว่าจะมาที่เนี้ยที่เดียวนะคะ แล้วก็มานั่งพูดยืนพูดอะไรกันไปนะคะ คิดเรื่องอะไรออกก็มาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ค่ะ ท่านผู้ชมค่ะมันยืนไม่ไหวจริงๆนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมากๆเลยนะคะ กับ 10 องศาเนี่ยมันเหมือนจะเยือกบอกไม่ถูกเลยนะคะ มันสั่นแบบมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้จริงๆค่ะฮาวายก็จะพูดนั่นพูดนี่ไปนะคะ ก็บางทีอุปสรรคค่ะ มาอีกที่หนึ่งนะคะ ก็หนักกว่าเดิมค่ะ
เมื่อเวลามีโอกาสแล้วเนี่ยฮาวายก็ไม่ทิ้งโอกาสนะท่านผู้ชม ตอนนี้ฮาวายก็พาท่านผู้ชมนะ มาที่ Korean Bell ก็คือสมัยก่อนเนี่ย
ก็เป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานมากเลยนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ยืมเสานี้มานะคะ จากประเทศเกาหลีค่ะ แล้วก็ยืมระฆังของประเทศเกาหลีมาด้วยนะคะ เป็นระฆังเกาหลีนะคะ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาก ไม่รู้นะคะ ยืมกันมาอีท่าไหนทำไมจะต้องยืมด้วย แล้วเขาก็ทวงคืนค่ะ แต่ 60 ปีผ่านไปนะคะ ระฆังก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยมีสงครามโคเรียที่ลอสแอนเจลิสด้วยนะคะ ก็มีการต่อสู้เหมือนสงครามกลางเมืองอะไรประมาณนั้นนะคะ เป็นประวัติศาสตร์นะคะ มันนานมาแล้วนะคะ ฮาวายก็ไม่อยากจะไปรื้อฟื้นนะคะ เขาก็ทวงมาตั้งนานแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยจะต้องส่งคืนประเทศเกาหลีเขานะคะ แต่ว่ากี่ปีกี่ปีเนี่ยนะคะ ฮาวายก็มาเห็นนะ ก็ยังอยู่นะคะ จะต้องส่งคืนไปหรือว่าเขาจะมาเอาเองอะไรก็ประมาณนั้น ฮาวายก็ไม่ทราบนะคะ เรามาชมวิวก็ชมวิวดีกว่าค่ะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกฮาวายว่าอย่าไปยืนตรงหน้าผานะ เพราะลมมันจะพัดลงไปเลย โอ้โห ตัวเบาขนาดนั้น แต่ความจริงแล้วท่านผู้ชม ลมมันแรงมากจริงๆนะคะ ฮาวายถือไอ้ไม้เซลฟี่เนี่ย2มือเลยนะคะ แล้วก็สั่นไปสั่นมาด้วยนะ
เห็นความแรง ของลมนะคะ มาก ไม่ได้ แต่
เพื่อนๆอย่าเพิ่งสงสัยนะคะ ทำไมถึงไม่ตัดตอนลมแรงไปอยากจะให้เห็นจริงๆค่ะ ความตั้งใจนะคะ บางครั้งเนี่ยอุปสรรคนะคะ ธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า ทำให้เราแบบมีความสุขเหมือนที่เราอยากจะเป็นได้นะคะ ตอนนี้นะคะฮาวายก็เดินออกมานอกรั้วนะคะ ก็เป็นคนนิสัยแบบนี้ค่ะ จุดที่เขาให้ยืนเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับไกลเกินไปด้วยนะ แล้วก็ดูต้นไม้ต้นนี้สิคะ โอ้โห สั่นไม่ไหว ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วฮาวายก็จะมีที่เด็ดอีกที่หนึ่งค่ะ ก็เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ คลิปนี้โอ้โห อุปสรรคคือลมค่ะ ถ้าหนาวอย่างเดียวเนี่ยสู้ตายนะคะ แต่ถ้ามีลมด้วยนะ แย่เลย Korean Bell นะคะ ระฆังเกาหลีก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ แต่จุดที่มาจุดมุ่งหมายเนี่ยคือ พระอาทิตย์ตกดินค่ะ ฮาวายก็วิ่งมาไม่ทันนะคะ บอกตามตรงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเป็นทุ่มนิดๆแล้วนะคะ ก็เห็นท้องฟ้าสีสวยๆแบบนี้ ก็ท้องฟ้าที่นี่นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะมืดนะ แต่มันก็ไม่มืดเท่าที่ควรนะคะ น่าจะมืดสักประมาณสัก 3-4 ทุ่มอ่ะ น่าจะมืดแต่มันมืดไม่จริง เพราะว่าเขตนี้นะเป็นเขตอุตสาหกรรมนะคะ มันก็จะมีแสงสะท้อนมาจากท่าเรือค่ะ ทำให้ฟ้าไม่ค่อยมืดนะคะ ลมก็แรงมากๆนะคะ ฮาวายก็ได้ยินเสียงรถซิ่งอะค่ะ ก็เขาก็ขับอยู่ด้านล่างนะคะ แต่เสียงแบบดังมากเลยนะคะ ก็มีคนแบบจิตไม่ปกติประมาณนั้นนะคะ วิ่งแล้วก็ ให้ล้อรถมันสึกเล่นอย่างนั้นนะคะ ควันนี่ออกโขมงเลยนะคะ ฮาวายจะต้องถือกล้องแบบนี้เพราะว่าจะได้เหมือนกับว่าถ่ายตัวเองนะคะ ไม่ไปถ่ายรถเขา คนแถวนี้มีนิสัยแปลกๆค่ะ ฮาวายก็ปกป้องตัวเอง โดยการเหมือนถ่ายวิวไปก่อนนะคะ จะให้ดูว่าคนบ้ามันก็มีอยู่ทุกสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าจะอากาศแบบไหนนะคะ สรุปว่าจุดที่2เนี่ยค่ะ ก็ลมแรงกว่าจุดแรกอีกนะคะ แต่ว่าคลื่นลมทะเลเนี่ย มันดูจะไม่แรงนะคะ แต่ก็แรงค่ะ เดี๋ยวที่ที่3เนี่ย ที่ต่อไปเนี่ยนะคะ เป็นตำนานค่ะ มีคนเสียชีวิตเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาโพล้เพล้ซะด้วย ก็ทำยังไงได้อะคะ มีโอกาสมาตอนนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่ามาเองเดินเองเนี่ย ก็ใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ ก็ตรงนี้วันนี้มีโอกาสแล้ว ฮาวายก็ไม่ปล่อยโอกาสจริงๆค่ะ แล้วคงอีกนานนะคะ หรือไม่มีโอกาสแล้วค่ะ ที่จะมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยมาเล่าให้ฟังค่ะ
ไม่มีอะไรบังเอิญท่านผู้ชม วันนี้นะเวลาเรามีโอกาสใช่ไหม ทำเวลาก่อนที่มันแบบจะมืดไปกว่านี้ท่านผู้ชม อยากจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินสวยๆสวยจริงสวยจริง เฮ้ยชอบ สวย รู้สึกรอยยิ้มได้เลย ผ่าน วิ่งมาอย่างไวอ่ะ
ก็เป็นที่ที่3นะคะที่ไม่ผิดหวังค่ะ ก็มันสวยงามจริงๆนะคะ แต่ว่าดูจากคลื่นทะเลแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดที่ลมแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฮาวายจะค่อยๆเล่าไปนะคะว่าทำไมถึงมีคนตายเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยเวลาพูดถึงนะคะ คนท้องที่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันอันตรายมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ความจริงแล้วคนที่นี่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับอะไรอะนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ ในเวลากลางคืนค่ะ
ฮาวายไม่เคยมาตอนกลางคืนแบบนี้นะคะ แล้วก็ เคยมาตอนกลางวันครั้งหนึ่ง แต่ว่า ไม่ได้มีโอกาสถ่ายวิดีโอไว้นะคะ กลางวันก็สวยมากๆเลยนะ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบนึงค่ะ แล้วก็ วันนี้ตั้งใจนะที่จะมาดูแรคคูน เพราะว่าเขาบอกว่าแรคคูนเนี่ยเป็นร้อยๆตัวเลย บนต้นไม้นะคะมันจะลงมา แต่เนื่องจากว่าลมมันแรงขนาดเนี้ย แรคคูนก็หนาวเหมือนกันนะท่านผู้ชม ที่ฮาวายเราพูดเนี่ยอยากให้ได้ยินเสียงลมนะคะว่า สุดจริงๆ ลมวันนี้
จุดนี้ไม่ผิดหวังค่ะท่านผู้ชมคะ มากี่ครั้งนะคะ ตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพอมายืนตรงจุดนี้เวลากลางคืนนะคะ หรือค่ำๆประมาณนี้ ก็รู้สึกแปลกๆไปอีกแบบหนึ่ง สวยแบบแปลกๆนะคะ ไม่ใช่ว่ารู้สึกอะไรหรืออะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีพระจันทร์เป็นเพื่อนด้วยนะคะวันนี้
ตอนนี้เสียงลมคือน่ากลัวมาก แล้ว ลมกับเสียงคลื่นนะคะ ก็เลยมีความแบบน่ากลัวสุดๆเลยอ่ะ ตรงนี้ฮาวายคิดว่านะ เป็นจุดชมวิวด้วยนะ สวยๆ
ตรงนี้นะคะเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ หรือว่าเป็นสถานที่ราชการอะไรประมาณนั้นค่ะ แต่พอมองมาแล้วนะคะ มันเหมือนกับเป็นบ้านสมัยโบราณจริงๆนะคะ ที่มีการบูรณะทำให้มันสวยงามนะคะ แต่ว่ายังเป็นเค้าโครงของความโบราณอยู่ค่ะ สวนสาธารณะที่นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ กล้องอาจจะดูสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนเดิมค่ะ ลมแรงมากนะคะ ต้องจับไม้เซลฟี่เนี่ยสองมือเลย บางช่วงบางตอนนะคะ กล้องสั่นเนี่ยฮาวายขอโทษเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ พอเข้ามาใกล้บ้านโบราณตรงนี้นะคะ ไม่น่ากลัวค่ะท่านผู้ชม มีไฟสลัวๆก็ไม่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ฮาวายก็ไม่รู้สึกขนลุกหรืออะไรเลยนะคะ แล้วก็บ้านริมหน้าผานั้นนะคะ บ้านเก่ามาก น่าจะเกือบ100 ปีได้แล้วนะคะ ฮาวายก็ยังสงสัยเอ๊ะมีคนอยู่ไหมนะอะไรประมาณนี้นะคะ จะเจอใครโผล่มาไหมนะ จุดนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไปเนี่ยมีคนเสียชีวิตเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นตำนานด้วยแล้วคนแถวนี้ก็ทราบด้วย พอฮาวายก็เดินมานะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็ใหญ่เหลือเกินค่ะ ปกคลุมแบบนี้เลยนะคะฮาวายก็กลัวนะคะ แต่ว่าก็รีบเดินนิดนึงค่ะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะว่าจุดที่มีคนเสียชีวิตเยอะๆนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เป็นจุดที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ใครก็ อกหักเมาหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ง่ายๆเลยถ้าข้ามกำแพงไปก็ลงไปเลยท่านผู้ชม แล้วคือไม่รู้ กี่ชีวิตกี่ชีวิตแล้วนะคะฮาวายขอให้ทุกชีวิต มีความสุขในที่ที่จากไปแล้วกันนะคะฮาวายก็แค่เอาตรงนี้มาเผื่อให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่หลายๆคนบอกว่าไม่ค่อยอยากมาในเวลาโพล้เพล้นะคะ หรือเวลากลางคืนนะคะฮาวายก็ไม่เห็นใครแล้วนะ เห็นแต่ฮาวายคนเดียวนี่แหละค่ะ ฮาวายก็ค่อยๆเดินเลาะริมมาเรื่อยๆนะคะ แล้วทะเลนี่ก็เขาเรียกว่าทะเลคลั่งทีเดียว จุดนี้นะคะ สวยและวังเวงบอกไม่ถูกท่านผู้ชม กับพระจันทร์กับดาวหนึ่งดวงนะคะ ถามว่าสวยงามไหมก็ไม่ปฏิเสธค่ะ แต่ว่า มันดูวิววิวโหวงๆยังไงบอกไม่ถูกนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่ฮาวายจะมาถ่ายในภูเขาแห่งนี้ แต่ฮาวายก็ไม่รู้ว่าในโอกาสหน้าฮาวายจะได้กลับมาเยี่ยมคุณตาอีกหรือเปล่านะคะ
วันนี้ก็ฮาวายก็ขอลาไปแบบมืดๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ กับพระจันทร์ตรงนั้นนะคะฮาวายไปแล้วค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ รักษาสุขภาพจิตด้วย วันนี้ที่นี่ 11 องศาค่ะ แล้วก็มีลมด้วยนะคะ โหดเหมือนกันค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ